สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นอนิเมะนะครับเป็นอนิเมะที่เป็น movie นะครับที่มีตั้งแต่ปี 2012 นั่นก็คือประมาณ 9 ปีที่แล้ว ในเรื่องที่เรียกน้ำตาทุกคนได้อย่างง่ายดายสำหรับเรื่องนี้เลย Wolf Children
This is a story about my mother, and it's true, every word of it. Maybe you'll laugh when I tell you.
Wolf Children นะครับผลงาน กำกับของ
You write it off as a fairy tale.
คุณมาโมรุโฮโซดะนะครับ
It couldn't possibly be true.
คนที่เคยกำกับ เรื่อง The Girl
How could it?
Who Lived Through Time นะครับที่เป็นแบบ
Back then,
ย้อนเด็กสาวที่
Mom was a student at a national university in Tokyo.
มัธยมที่ย้อนเวลาได้นะครับแล้วก็ Summer Wars นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวค่อยรีวิวเรื่องนั้น <laughs> เอาเรื่องนี้ก่อน คือเรื่องนี้ชื่อภาษาไทยว่าคู่จี๊ดชีวิตอัศจรรย์นะครับ ชื่อเรื่องที่มันไม่ค่อยสื่อถึงของเรื่องเท่าไหร่เลยมันก็ไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่ แต่ชีวิตก็ค่อนข้างอัศจรรย์นะครับ <laughs> เรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่นะครับ คุณแม่คนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงลูก2คน ซึ่งลูก2คนเนี่ยเป็นลูกครึ่งหมาป่าครับ ประเด็นก็คือว่า
I could belong there too, if you don't mind the company.
ตัวเรื่องเนี่ย มันจะเล่าเรื่องของคุณแม่ก่อน คุณแม่ไปพบรักกับคุณพ่อ
Yeah?
ซึ่งตัวของผู้ชายเนี่ยเป็นไอ้นี่ครับ เป็
I'm listening.
นครึ่งคนครึ่ง หมาป่า คือสามารถแปลง
My mother knew the world was full of mysteries,
ร่างเป็นหมาป่าได้ นะครับ แล้วก็
but
ทั้งสองก็พบรักกัน
his heart wasn't one of them.
สุดท้ายก็ ให้กำเนิดลูกมา2คน แล้วก็ลูกทั้งสองคนเนี่ย
Mom gave birth to me in that tiny apartment they built,
ก็ เป็นแบบ ครึ่งคนครึ่งหมาป่า คือจะแปลงร่างไป ตอนไหนก็ได้
bringing me into the world as the snow fell outside.
อะไรเงี้ย คือ หนังจริงๆมันก็เนื้อเรื่องมันก็ไปเรื่อยๆนะครับ
The following spring,
มันไม่ได้แบบต้องมาซึ้งมาเศร้าอะไรนะครับ
my little brother was born.
แต่ผมว่า งานภาพดี
Your daddy was special.
นะครับแล้วก็
He was truly one of a kind.
มันก็ลื่นไหลเนาะจะว่า ไป คือ
If you could only be one thing,
มันก็ไม่ได้เก่า ขนาดนั้นเพราะมันแค่ประมาณ 9 ปีที่แล้วเองนะครับ
would you be people
แล้วก็
or wolves?
ตัวละครแต่ละตัว เขาก็
I want you to have that choice.
ค่อยๆถ่ายทอดมาให้เราค่อยๆอินครับว่า ก่อนจะเจอโศกนาฏกรรมในเรื่องเนี่ย
New home.
ความรักมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็ลูกทั้งสองคนที่โตขึ้นมาเนี่ยจากการเลี้ยง ดูเนี่ยแบบเป็นยังไงบ้างสุดท้าย
I feel like I'm making it up as I go.
คือจริงๆผมว่า
Ame,
point หลักของเรื่องคือเขาต้องการจะให้เราเห็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นครึ่งคนครึ่งหมาป่า
have you run into one?
แล้วก็คุณสามารถกลับไปอยู่ในป่าได้ หรือว่าคุณจะสามารถ
Yuki.
เรียนหนังสือเข้ามหาลัยทำงานเป็นคน
It's been years now, but
ปกติได้อย่างเงี้ยแต่ ชีวิตมันต้องเลือกครับ
she said the time had passed as though in a dream
มันจะ เป็นทั้งสองอย่าง ไม่ได้ เพราะฉะนั้น คุณต้องเลือกว่าคุณจะเป็นอะไรนี่ก็เป็น
or a fairy tale. To Mom,
ช้อยที่แบบว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจว่าโตขึ้นไปจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง จริงๆก็ไม่ค่อยสปอยหรอกเพราะว่าจริงๆดูไปนิดเดียวก็รู้ละคือเหมือนแบบตัวเด็กตอนตัวพี่สาวเนี่ยตัวเด็กเนี่ยอยากเป็นคน ส่วนตัวน้องชายเนี่ยอยากเป็นหมาป่าอยากเข้าไปอยู่ในป่านะครับแบบ ทั้งสองคนก็เลยแบบ มีเป้าหมายชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่ง มีช็อตบีบน้ำตาไหมบอกว่ามีครับ มีตั้งแต่เปิดเรื่องมาสักพักหนึ่งแบบเกิดเรื่องมาสักหน่อย ก็เล่นละ แล้วก็ ประมาณกลางๆเรื่องจะท้ายเรื่องก็มีอีกนะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวมันก็จะ ไม่ได้น่ารำคาญนะ มันไม่ได้แบบน่าแอนนอยหรือว่าน่ารำคาญอะไรขนาดนั้นผมว่า ดูแล้วผมโอเคคือผมดูกลางคืนด้วยถ้าดูกลางคืนแล้วดูไม่หลับนี่แสดงว่าโอเคนะครับปกติผมไม่ค่อย ดูแนวที่มันแบบดราม่าอะไรแบบ เรียกน้ำตาแบบญี่ปุ่นขนาดนั้นใช่ไหมแต่เนี้ยมันมีความแบบ แฟนตาซีเข้ามาด้วยมันก็ดึงผมได้ระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมต้องบอกว่าถ้าใครจะดูเนี่ยมันจะมีแอปชื่อ Animelab นะครับไม่แน่ใจว่าที่ไทยดูได้ไหม แต่ว่าน่าต่อ PN น่าดูได้อยู่แล้วก็ดูใน YouTube อย่างเงี้ยมันก็จะสามารถซื้อได้ครับ ก็ ค่าเช่าก็ไม่เท่าไหร่ครับสามารถแบบเช่าดูได้นะครับแล้วก็ ต้องดูว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีแอปอะไรที่แบบว่าเอามาลงบ้างไม่แน่อาจจะลง Netflix ในอนาคตแต่ว่าอันนี้ผมเอามารีวิวเพราะผมเพิ่งมีโอกาสได้ดูพอดี เพราะนั้นถ้าใครชอบก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับและสุดท้ายนะครับอย่าลืมดูกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืม Comment เข้ามานะครับแชร์ก็ได้แล้วก็กดติดตาม Subscribe นะครับ ในส่วนของ Comment เนี่ยจริงๆผมจะบอกว่าติชมได้ตามสบายเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ตินะว่าแบบเฮ้ยทำไมเรื่องนี้รีวิวแบบนี้ทำไมแบบไม่เรื่องนี้รีวิวไปในทางนี้หรอทำไมแบบตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยก็สามารถ Comment เข้ามาได้ครับผมจะได้ปรับปรุงนะผมอยากให้แบบคุยกันได้ครับมีคำถามอะไรแล้วก็หลายๆครั้งคำถามที่ผมหาคำตอบไม่ได้ผมก็จะไปถามเพื่อนและหากูรูที่แบบว่ารู้เรื่องนั้นจริงๆอย่างเช่นแบบเรื่องอนิเมะอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องหนังเรื่องนักแสดงเงี้ยบางทีก็ต้องไปถามคนอื่นแค่ search Google ยังได้ไม่มากพอนะครับก็ฝากถามมันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าแก๊งผมเงี้ยพวกเพื่อนๆก็ดูหนังกันเยอะนะครับแล้วก็รู้เรื่องอะไรพวกนี้กันเยอะนะครับแล้วก็เจอกันต่อไปใน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะติดตามช่องของเรานะครับและอยากจะเป็นสมาชิกสามารถเข้าไปได้ที่ patreon.com/moviewanderer นะครับโดยเริ่มต้นเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะครับเพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถช่วยเหลือช่องของเราได้แล้วนะครับให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะจ๊ะ